ที่เรื่องของในโลกออนไลน์ มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งครับคุณผู้ชมพี่หน่อยก็คือเป็นคลิปรองผู้อำนวยการตบศีรษะประธานนักเรียน
อืม
เพราะว่าประธานนักเรียนคนนี้เนี่ยเป็นแกนนำในการขับไล่ผู้บริหารโรงเรียนไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะครับในพื้นที่จังหวัดนครนครราชสีมา
อืมค่ะ
โดยคลิปนี้ได้รับการเผยแพร่กันอย่างเยอะเลยนะครับก็คือมีกลุ่มนักเรียนของโรงเรียนเสิงสางโรงเรียนระดับมัธยมประจำที่จังหวัดนครราชสีมากว่าสองร้อยคนก็มาชุมนุมประท้วงกันดูภาพเห็นนะฮะรองรองผอเนี่ยนะฮะมาตบศีรษะเออ
นี่แหละค่ะเป็นจังหวะที่รองผอเนี่ยตบหัวประธานนักเรียนเลยนะคะเขาบอกว่าตบกันตรงกลางเสาธงเลยนะคะหน้าแถวเลยนะคะเหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าน้องคนนี้ซึ่งเป็นประธานนักเรียนเนี่ยนะคะไป
เออ
เขาเรียกว่าไปเป็นแกนนำในการปลุกระดมนักเรียนนะคะแม้ว่าในคลิปในภาพเหตุการณ์จะมีอาจารย์ถึงสองคนเข้าไปห้ามปรามแล้วว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยการไปตบหัวนักเรียนแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรนะคะอืมค่ะ
ปลุกระดม อืม อ่า ไม่เหมาะสมด้วยนะครับตอนนี้ก็มีการตั้งกรรมการสอบวินัยดรท่านนี้แล้วนะครับก็คือดรไอศูลปิยธรจุธาธรรมตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเสิงสางนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมของรองผู้อำนวยการคนนี้นะครับ
เขาบอกว่าสาเหตุของการชุมนุมประท้วงในครั้งนี้เนี่ยนักเรียนไม่พอใจการบริหารงานของผู้บริหารโรงเรียนนะคะแต่ว่าไม่ได้ระบุนะคะว่าไม่พอใจใครแต่ว่ามีข้อสงสัย สามสี่ เรื่องค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินเด็กไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินเรื่องของค่า เอส เอ็ม เอส นะคะขณะที่พฤติกรรมของรองผอ.คนนี้เนี่ยหลายๆฝ่ายก็มองว่าการทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะแล้วก็ไม่ควรจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นโดยเฉพาะในสถานศึกษานี่อีกจังหวะหนึ่งเลยนะคะ
นี่ ป้าบเลยนะฮะเด็กนักเรียนก็บางคนก็แอบแอบอัดอัดคลิปวิดีโอเหมือนกันเพราะไม่กล้าให้เห็นกลัวจะรองผู้อำนวยการคนนี้จะมาจัดการตัวเองก็มีเหมือนกัน
ค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วโลกโซเชียลไม่มีอะไรหยุดยั้งได้เลยนะคะเอา
ครับ